คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง Insight The Standard Economic Forum 2023 Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต รวมผู้นำระดับโลกและไทยกว่า 40 คนไว้ในงานเดียว พบกับเศรษฐาทวีสิน บัณฑูรล่ำซำ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ สุรเกียรติเสถียรไทย สุประชัยเจียรวนนท์ สุภวุฒิสายเชื้อ กอบศักดิ์ภูตระกูล พยงศรีวณิช คตยาอินทรวิชัย สมโภชอาหุไนย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟาบริซิโอ ซาโคเน่ พบกันวันที่ 23-25 พฤศจิกายน 2566 จัด 3 วันเต็ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซื้อบัตร Early Bird ราคา 2,500 บาท ได้แล้ววันนี้ถึง 31 ตุลาคมเท่านั้น
การลดไขมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับหลายๆคนนะครับผมเองก็เคยอยากลดไขมันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยเราอยากหาวิธีที่ลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับหลายคนเนี่ยพยายามกินคลีนก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วนะครับแต่ไขมันเนี่ยมันก็ไม่ลดสักทีบางทีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับวันนี้ครับผมก็หาวิธีมาให้ทุกคนนะครับว่าเราจะบีบหรือว่าบังคับร่างกายยังไงให้มันใช้ไขมันแทนที่จะใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานหลักครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
หลายคนนะครับที่อยากลดน้ำหนักหรืออยากลดไขมันเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ ร่างกายของเราเนี่ยมันดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าไขมันเนี่ยครับมันคือสิ่งที่บดบังกล้ามเนื้อของเรานะครับทำให้เราดูกล้ามเนื้อเพลเล่นกล้ามมาก็ ไม่เห็นลายกล้ามเนื้อเลยนะครับซึ่งไขมันส่วนนั้นเเขาเรียกว่า subcutaneous fat หรือว่าไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเนาะจริงๆมีอีกไขมันกลุ่มหนึ่งคือเรียกว่า visceral fat คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องมันเป็นไขมันที่พอกแล้วก็ไปเบียดอวัยวะที่อยู่ภายในซึ่งมีเยอะเนี่ยไม่ดีเพราะว่าจะทำให้เกิดเป็นโรคที่เกี่ยวกับ metabolic disease ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนความดันเบาหวานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการลดไขมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับสุขภาพของเราอยู่แหละนี้มาดูดีกว่าว่าจะทำยังไงเราถึงจะบังคับหรือบีบร่างกายให้มันลดไขมัน target ได้ว่าเอาไขมันมาใช้เถอะไอ้ที่มันเก็บไว้นะครับ step ที่1ครับ ถ้าอยากลดไขมันเราจำเป็นที่จะต้องตัดแป้งลงหรือว่าตัดน้ำตาลลงนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกงงเกี่ยวอะไรนะคือเราต้องการจะลดไขมันไม่ใช่หรอเราควรจะกินไขมันให้น้อยลงสิแต่ผมบอกเลย step แรกต้อง งดแป้งครับงดน้ำตาลจริงๆต้องบอกว่างดคาร์โบไฮเดรตที่ไม่มีคุณภาพลงนะครับที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับเวลาร่างกายต้องการใช้พลังงานเนี่ยครับมันสามารถที่จะใช้พลังงานได้จากทั้งน้ำตาลแล้วก็ไขมัน 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีทางเลือกคือมันมีทั้งน้ำตาลแล้วก็มีไขมันที่อยู่ในร่างกายพร้อมกันเนี่ยร่างกายเนี่ยมันจะเลือกใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานก่อน ด้วยเหตุผลว่าน้ำตาลเนี่ยมันใช้ง่ายกว่า ใช้งานได้เร็วกว่า สะดวกกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำตาลล่องลอยอยู่ มันจะเลือกน้ำตาลครับ เวลาที่ร่างกายต้องใช้พลังงานนะครับ สิ่งแรกที่มันจะมองหาก่อนเลยนะครับ คือ 1 ในเลือดมีน้ำตาลอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำตาลอยู่ในเลือดนะครับ น้ำตาลจะถูกส่งไปยังอวัยวะหรือเซลล์ที่แบบโอ้กำลัง active เลยอะต้องการใช้น้ำตาลในการสร้างพลังงาน น้ำตาลในเลือดก็ถูกใช้ก่อนเป็นอย่างแรก เป็นแหล่ง energy แรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลในเลือดมันไม่ค่อยมีน้อยครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายคือ ร่างกายก็จะ ไปสั่งให้ตับ กับกล้ามเนื้อเนี่ยครับเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าไกลโคเจน ให้สลายออกมากลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ส่งออกมาให้อยู่ในเลือด เพื่อที่จะสามารถจะส่งไปยังอวัยวะต่างๆ ที่ต้องการใช้งานได้นะครับ นั่นคือแหล่งพลังงานลำดับที่2นะครับคือถ้าน้ำตาลในเลือดไม่มี ร่างกายก็จะใช้น้ำตาลที่เก็บอยู่ในรูปของไกลโคเจน ที่เก็บไว้ในตับแล้วก็กล้ามเนื้อครับ ทีนี้ไอ้ไกลโคเจนเนี่ยมันเก็บไว้เยอะไหมก็ต้องบอกว่า ในร่างกายของเราเนี่ยครับจะเก็บไกลโคเจนไว้ประมาณ 500 กรัม ในกล้ามเนื้อ แล้วก็อีกประมาณ 80 กรัมเอาไว้ในตับ โดยเวลาที่ตอนกลางคืนที่เรานอนเนี่ยครับคือมันก็จะมีบางส่วนของร่างกายที่ยังต้อง active อยู่นะครับ ก็จะไปดึงอย่างเช่นสมองเนี่ยครับบางทีเนี่ยก็จะไปดึง น้ำตาลที่จากไกลโคเจนที่เก็บไว้ในตับเนี่ยออกมานะครับตอนที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยในตับก็อาจจะเหลือไกลโคเจนอยู่ประมาณ 20 กรัมนะครับแล้วก็ในกล้ามเนื้อเนี่ยก็ยังเหลือพอที่เราจะใช้ชีวิตจนกว่าที่เราจะกินอาหารเช้านั่นเองครับอ่ะนั่นคือ 2 ทางเลือกแรก ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลในเลือดก็ไม่มี น้ำตาลที่อยู่ในรูปของไกลโคเจน ที่เก็บไว้ในตับ แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันล่อยหลอลดน้อยลงไป เมื่อนั้นแหละครับ ร่างกายของเราจะเริ่มใช้ไขมันที่เราเก็บเอาไว้ใน fat cells หรือว่าในชั้นไขมันของเราเนื้อเยื่อไขมันของเราเนี่ยดึงออกมาใช้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่า step แรกถ้าคุณอยากจะลดไขมัน คุณจำเป็นต้องตัดคาร์โบไฮเดรตที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คือพวกน้ำตาลขัดสีทั้งหลายนะครับ พวกขนมปังขาวทั้งหลายเนี่ยที่มันดูดซึมง่ายๆ ที่สามารถจะเพิ่มปริมาณของน้ำตาลในเลือดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะได้กำจัดคู่แข่งของไขมันนั่นเองครับทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์ไปเลือกไขมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีน้ำตาลไปพร้อมกับไขมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำตาลก็สูงขึ้น ไขมันก็สูงขึ้นในเลือดนะครับ ทีนี้พอมันมีทั้งน้ำตาลและไขมันร่างกายดึงน้ำตาลไปใช้ก่อนแน่นอนนะครับ ส่วนไขมันที่มันอยู่ในเลือดมันจะไปไหนอ่ะมันก็จะถูกเก็บสะสมเข้าไปในพุงของเรา ในเซลล์ไขมันของเราในชั้นไขมันของเรานะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจุดหนึ่งร่างกายมันเก็บไขมันจนมันแบบที่เก็บมันไม่พอแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารเข้าไป แล้วมีน้ำตาลในเลือดเยอะ สิ่งที่เกิดตามมาคืออินซูลินนะครับมันก็จะสูงขึ้น เพราะอินซูลินการที่อินซูลินสูงขึ้นเนี่ยเป็นการบอกว่าร่างกายเนี่ยช่วยเอาน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยไปเก็บหน่อยนะครับซึ่งน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยมันจะถูกเก็บในรูปไกลโคเจน ซึ่งถ้าเกิดว่าธนาคารที่มันเก็บไกลโคเจนมันเต็มแล้วเนี่ย น้ำตาลที่เหลือก็จะถูกสั่งให้เก็บเป็น fat หรือว่าไขมันนะครับทีนี้มันก็จะเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยถ้าเกิดว่าธนาคารที่เก็บไขมันของเราพุงเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยไขมันแล้วมันไม่รู้จะไปเก็บไหนแล้วอ่ะคราวนี้ครับฮอร์โมนอินซูลินมันก็จะสูงขึ้นค้างเลยจะเกิดภาวะ insulin resistance ก็คือต่อต้านอินซูลินคือหลั่งมาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้ว และเราจะเกิดโรคเบาหวานขึ้นมานะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรากินอาหารที่มีแคลเยอะๆที่มีทั้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันเนี่ยโคตรจะไม่ healthy เลย เพราะว่าน้ำตาลก็ใช้ก่อน fat ไม่ใช้แล้วนี้ fat ก็ยังสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปมากๆเนี่ยอินซูลินพุ่งสูงแล้วเรากลายเป็นเบาหวานอีกนั่นเองนะครับงั้นการที่กินอาหารที่มี carb น้อย หรือว่าการกินอาหารที่มันเพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือดค่อนข้างช้า หรือว่าอาหารที่มี glycemic index ต่ำๆนะครับก็คืออาหารพวกโปรตีน ไขมันชั้นดีคาร์โบไฮเดรตชั้นดีเนี่ยแล้วน้ำตาลพุ่งเข้าไปในกระแสเลือดน่ะน้อยๆ ไม่ค่อย overshoot นะครับอินซูลินก็จะมาน้อย ไขมันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะถูกดึงมาใช้มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับนั่นคือ step แรกคือเพิ่มโอกาสที่จะให้ร่างกายเนี่ยใช้ไขมันได้ โดยการพยายามบล็อกไม่ให้มีน้ำตาลเกิดขึ้นในร่างกายเยอะๆนะครับ step ต่อมาครับถ้าเราสร้าง situation ที่จะเอื้อให้ใช้ไขมันแล้วต่อไปต้องหาวิธีที่จะเร่งการใช้ไขมันให้ได้เยอะๆนะครับวิธีการเดียวเลยครับที่เราจะใช้ไขมันได้คือร่างกายต้องใช้พลังงาน ต้องหางานให้ร่างกายเราทำนะครับ ซึ่งอันที่ obvious แล้วก็ง่ายแล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คือการออกกำลังกายหรือ exercise นั่นเอง หรือว่าทำกิจกรรมที่ มันต้อง burn แคลอรี่เยอะๆนั่นเองนะครับ ร่างกายถึงจะดึงไขมันเอามาใช้ ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายทุกแบบมันจะมีประสิทธิภาพสามารถที่จะดึงไขมันออกมาใช้ได้นะครับ มันต้องมี trick ด้วยนะครับ อย่างที่หนึ่งคือเรื่อง duration หรือว่าระยะเวลาที่เราออกกำลังกายครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามันมีน้ำตาลแล้วก็ไขมันให้เลือก ร่างกายจะต้องเลือกใช้น้ำตาล เพราะมันใช้งานง่าย ใช้งานได้เร็วกว่านะครับ ในขณะที่ไขมันเนี่ยมันใช้งานยากกว่า ถามว่าทำไมมันถึงใช้งานยากอ่ะ โอเค สมมุติว่า เรากำลังจะไปวิ่งนะครับ การวิ่งคือการใช้กล้ามเนื้อขาถูกไหม คือในกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่เก็บไกลโคเจนอย่างที่ผมบอกไป คือเก็บน้ำตาลที่เป็นแหล่งพลังงาน แต่กล้ามเนื้อไม่ได้เก็บไขมันนะครับ ไขมันอ่ะมันพอก อยู่ด้านนอกของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกล้ามเนื้อ กำลังใช้งานต้องการพลังงาน สิ่งที่ง่ายสุดคือ เอ้ย บอกไกลโคเจนแตกตัวซิมาเป็นน้ำตาลให้ฉันหน่อย แล้วไกลโคเจนมันอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่แล้ว มันง่ายอะระยะทาง distance มันสั้นมากนะครับที่มัน ready to use มันดึงมา แล้วก็ใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่กล้ามเนื้อต้องการจะใช้ไขมัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราออกกำลังกายครับ อย่างแรกคือออกกำลังกายปุ๊บมันจะมีฮอร์โมนบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นพวกอะดรีนาลีน พวกคอร์ติซอล ฮอร์โมนพวกนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไป kick off เอนไซม์ตัวหนึ่งที่อยู่ใน fat cell หรือว่าเซลล์เก็บไขมัน ให้มันเริ่มหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าไลเปสครับ ไอ้เจ้าไลเปสเนี่ยมันดัน sensitive กับไอ้พวกฮอร์โมนที่ผมบอก ซึ่งฮอร์โมนนั้นจะหลั่งเมื่อเวลาออกกำลังกายนะครับ พอฮอร์โมนหลั่งปุ๊บไลเปสโดน turn on ทำงาน คราวนี้ไขมันอ่ะก็จะเริ่มแตกตัว ทีนี้เราเก็บไขมันในรูปอะไร เราเก็บไขมันในรูปของไตรกลีเซอไรด์ครับ เวลาที่ใครไปตรวจเลือดแล้วเจอว่าโหค่าไตรกลีเซอไรด์สูงนั่นหมายความว่าคุณมีไขมันเก็บสะสมในร่างกายเยอะนะครับ ไอ้เจ้าไลเปสเนี่ยมันก็จะไปย่อยไตรกลีเซอไรด์ซึ่งก็คือกลีเซอรอลที่ผูกกับ3 fatty acid หรือว่ากรดไขมัน 3 เส้นเนาะไปตัดโชะปุ๊บกรดไขมันก็แตกตัว ไอ้กรดไขมันเนี่ยครับพอแตกตัวปุ๊บมันก็จะต้องถูกส่งไปยังเส้นเลือด อ้าว เพราะว่า fat cell อ่ะมันไม่ได้สามารถจะส่งไปให้กล้ามเนื้อแม้จะอยู่ติดกันได้ตรงๆ มันต้องส่งผ่านเส้นเลือดเนาะ fatty acid หรือกรดไขมันเนี่ยต้องถูกส่งไปในเส้นเลือดก่อน แล้วปัญหาคืออีกรดไขมันเนี่ยมันไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ตัวช่วยต้องมีไรเดอร์ในการที่จะพาอีไขมันที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยเดินทางไปยังกล้ามเนื้อ ซึ่งไอ้ไรเดอร์นั้นนะครับคือโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อว่าแอลบูมินคือโปรตีนที่อยู่ในไข่ขาวนั่นเองนะครับ ความยากเห็นไหมฮอร์โมนต้องมาเอนไซม์ต้องหลั่งถึงจะเริ่มแตกตัวแตกตัวปุ๊บส่งไปในเลือดในเลือดปุ๊บต้องมีแท็กซี่มารับมีไรเดอร์มารับอีก พาไปกว่าจะไปถึงกล้ามเนื้อใช้เวลานานมาก ซึ่งระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้เนี่ยครับไม่ต่ำกว่า 15 หรือ 20 นาที หมายความว่าระยะเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยครับต้องเกิน 20 นาทีขึ้นไป ไขมันเนี่ยมันจะถึงถูกวิ่งส่งมายังกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อถึงจะเริ่มได้ใช้ไขมันในการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณออกกำลังกายแล้วคุณออกกำลังกายสั้นๆแบบไปเดินสัก10นาที 15 นาทีแล้วก็โอ๊ยหวังว่าวันนี้ฉันได้ใช้ไขมันแล้วคำตอบคือไม่ใช่นะครับเพราะว่ากระบวนการที่ในการตัดไขมันในรูปที่เก็บเอาไว้ในธนาคารจนกว่ากล้ามเนื้อจะเอามาใช้ได้ใช้เวลาค่อนข้างนานครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายครั้งหนึ่งอย่าต่ำกว่า 20 นาทีครับครึ่งชั่วโมง 45 นาที 1 ชั่วโมงนั่นแหละคุณถึงจะได้เริ่มใช้ไขมันนั่นเอง นั่นคือเรื่องระยะเวลาแล้วนะเป็น factor แรกที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันมาใช้ได้ factor ที่ 2 ครับอันเนี้ยเป็นหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าออกกำลังกายโซน 2 ออกกำลังกายโซน 2เนี่ยมันจะดึงไขมันออกมาใช้เยอะจริงไหมคำตอบคือจริงในแง่ของสัดส่วนระหว่างไขมันกับน้ำตาลที่ร่างกายสามารถเอามาใช้ได้ในการออกกำลังกายโซน2ทีนี้ย้อนก่อนนิดนึงการออกกำลังกายโซน 2 มันคืออะไรมันคือการออกกำลังกายที่ หัวใจเราอะเต้นไม่มากจนเกินไปนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ว่าสัดส่วนที่ร่างกายใช้ไขมันหรือน้ำตาลในการ burn เป็นพลังงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเราอะเต้นช้าๆ ไม่หนักจนเกินไปคำว่าช้าๆในนี้คือเราสามารถที่จะหายใจ ทัน หรือวิ่งเหยาะๆวิ่งเบาๆ เดินช้าๆ แล้วเรายังรู้สึกหายใจได้ เต็มปอด ยังสามารถที่จะเมาส์มอยกับเพื่อนได้คุยโทรศัพท์เมาส์มอยได้ คือสามารถจะเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายได้ ช่วงนั้นเนี่ยร่างกายจะใช้ไขมันในการ burn ได้ เพราะว่าการ burn ไขมันจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายแล้วหัวใจเราเต้นเร็วมากขึ้นมากขึ้นวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆเนี้ยร่างกายหายใจไม่ทัน เมื่อไหร่ที่ร่างกายเริ่มหายใจไม่ทันเนี่ยครับร่างกายจะสวิตช์คือไม่เหลือทางเลือกแล้ว ไม่สามารถจะใช้ไขมันในการ burn ได้แล้ว เหลือ option เดียวคือน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ heart rate สูงๆเนี่ยสัดส่วนของ fuel หรือว่าเชื้อเพลิงที่ร่างกายใช้จะกลายเป็นน้ำตาลมากกว่าไขมัน เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยโซน2เนี่ยครับสัดส่วนที่ร่างกายใช้จะเป็นไขมันมากกว่าน้ำตาล ผมบอกตัวเลขคร่าวๆง่ายๆ เช่น 70 เป็นไขมัน 30 เป็นน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าการออกกำลังกายโซน 2 ใช้ไขมันเยอะกว่าน้ำตาล ใช่ไหมคำตอบคือใช่นะครับ แต่การออกกำลังกายโซน2เนี่ยมันเบามากครับทุกคน คือเท่ากับว่าคุณออกกำลังกายโซน 2 10 นาที คุณอาจจะ burn แคลอรี่ได้ ผมยกตัวอย่างเลขกลมๆนะ เช่น 100 แคลอรี่ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะ burn ไขมันไปได้ 70 แคลอรี่ แล้วก็ burn ด้วยน้ำตาลไปได้ 30 แคลอรี่ ซึ่งก็ดูเป็นตัวเลขที่น่าพอใจเนาะ แต่กลับกันครับ ถ้าเราออกกำลังกายหนักหนักมากๆ อย่างเช่น การออกกำลังกายแบบ HIIT ก็คือ High Intensity เนาะวิ่งเร็วๆสลับกับช้าๆเร็วๆสลับกับช้าๆเงี้ยครับ คือระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ยร่างกายอาจจะ burn แคลอรี่ได้อาจจะถึง 500 แคลอรี่เทียบกับการเดินช้าๆเนาะใน 500 แคลอรี่นั้นครับแม้ว่าสัดส่วนของการใช้น้ำตาลอาจจะเยอะกว่าไขมัน เช่น อาจจะเป็นน้ำตาล 70%คราวนี้ไขมันเหลืออาจจะเหลือแค่ 30%แต่พอ คูณตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยครับเราสามารถที่จะ burn ไขมันได้ไปถึง 150 แคลอรี่ ในขณะที่อาจจะ burn น้ำตาลได้ 350 แคล รวมๆกันแล้วเนี่ยครับเราก็ยังจะ burn ไขมันได้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายด้วยความเข้มข้นเยอะๆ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 นะครับ เพราะว่า total แคลอรี่ที่ burn จากไขมันเนี่ยมันเยอะกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าออกกำลังกายแบบไหนอะไขมันจะถูกใช้เยอะกว่า จริงๆก็ต้องบอกว่าออกกำลังกายหนักๆครับทุกคน ไม่ว่าออกกำลังกายหนักๆรูปแบบไหนยังไงไขมันจะโดนดึงมาใช้แน่นอนเยอะกว่า เพราะว่า total calorie มันเยอะกว่านั่นเองครับ แล้วจริงๆการออกกำลังกายแบบความเข้มข้นสูงๆหรือ HIIT เนี่ยมันมีของแถมที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันสามารถที่จะกระตุ้นให้เปลี่ยนไขมันสีขาว ให้กลายมาเป็นไขมันสีเบจได้นะครับไขมันสีเบจเนี่ยจะมีความสามารถในการ burn แคลอรี่ได้ดีกว่าไขมันสีขาว เพราะฉะนั้นมันสามารถที่ทำให้เกิด extra burn ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดอยากออกกำลังกายที่มัน target fat เยอะ HIIT เลยครับหรือออกกำลังกายที่มัน intense มากๆ ไขมันได้ใช้แน่นอนครับ step ที่ 3 นะครับ ถ้าอยากจะ burn ไขมันนะครับ คือเราจำเป็นที่ต้องกินโปรตีนเข้าไปเยอะๆด้วยนะครับ ถามว่าโปรตีนมันเกี่ยวข้องยังไง ผมอยากจะเล่า concept หนึ่งครับ เวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะแคร์ตัวเลขหรือน้ำหนักของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่เราควรจะแคร์เวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ fat หรือว่าน้ำหนักของไขมันที่มีอยู่ในร่างกายของเราครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราแคร์ตัวเลขน้ำหนักมวลรวมด้วยนะ เฮ้ยน้ำหนักมันอาจจะลดจริง แต่สิ่งที่มันลดอะครับ มันไม่ใช่แค่ไขมัน แต่มันคือน้ำรวมไปถึงกล้ามเนื้อด้วย คือถ้าเกิดว่าเราน้ำหนักลด แต่ปรากฏว่าน้ำก็ลดกล้ามเนื้อก็ลดนะครับสภาพร่างกายของเราเนี่ยครับคือร่างกาย shape มันจะไม่ได้ดูดีขึ้น มันจะออกมาเป็นสภาพ skinny fat คือพี่อาจจะผอม แต่ว่าก็มีพุงน้อยๆเป็นพุงหมาน้อยอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่เนาะงั้นการลดน้ำหนักที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าควรโฟกัสที่การลดไขมัน โดยที่น้ำเนี่ยไม่ค่อยลด กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ค่อยลด แล้วจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะลดไขมัน แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อไปพร้อม ๆ กันได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยคือนอกจากเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น น้ำหนักลดลง shape หรือว่า body ของเราเนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นด้วย ถามว่าจะทำยังไงล่ะ ก็จำเป็นมากเลยนะครับ ที่จะต้องกินโปรตีนให้มันเยอะๆ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยเราลดลงไปด้วยนะครับ ถามว่าต้องกินโปรตีนเยอะแค่ไหนครับ อย่างน้อยเนี่ยควรจะกินโปรตีน 1.5 เท่า หรืออาจจะมากขึ้นไปได้ถึง 2 เท่า หรือว่า 2.2 เท่าของน้ำหนักตัวนะครับ เอ๊ะ มันคำนวณยังไงอะบางคนอาจจะงงเนาะ สมมุติว่า เราน้ำหนัก 70 กิโลกรัมนะครับ 70 กิโลกรัมเนี่ยกินโปรตีน 1.5 เท่า หมายความว่าเอา 1.5 คูณเลข 70 มันจะออกมาประมาณกลมๆแล้วกัน 100 ซึ่งมันจะเป็นหน่วยกรัมนะครับ หน่วยคือ 100 กรัมของโปรตีน ซึ่ง 100 กรัมของโปรตีนเนี่ยมันไม่ใช่ 100 กรัมของเนื้อไก่หรือ 100 กรัมของไข่นะครับ เพราะว่าเรากินเนื้อไก่ 100 กรัม เราอาจจะได้โปรตีนเพียงแค่ 20 ถึง 25 กรัมเท่านั้นเอง แล้วตัวเลขพวกนี้ว่าเอ้ยอาหารแต่ละแบบ ในน้ำหนักเท่านี้มันมีโปรตีนกี่กรัมล่ะ มันสามารถจะ search ดูได้นะครับ มีข้อมูลเต็มไปหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราควรจะกินคือ 1.5 เท่า มากได้ถึง 2.2 เท่าของน้ำหนักของร่างกาย ถึงจะเป็นโปรตีนที่มากเพียงพอที่กล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยลดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ การออกกำลังกายก็มีผลมากๆครับ คือเวลาที่เรา เลือกออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักเนี่ยครับบางคนอาจจะเลือกเฮ้ย cardio ไปเลยอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคิดว่าการ cardio เนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำหนักลดได้ดี แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าการออกกำลังกายที่ทำให้ลดน้ำหนักได้ดี และมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือการ weight training คือการยกน้ำหนักนะครับ ถามว่าทำไมเวลาที่เรายกน้ำหนักมันเป็นการทำลายกล้ามเนื้อนะครับ ทำลายกล้ามเนื้อแล้วถ้าเรากินโปรตีนเพียงพอเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไม่สูญเสีย และเผลอๆกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ และถ้ากล้ามเนื้อมันยังอยู่แล้วมันยังเพิ่มขึ้นได้เนี่ยข้อดีคือมันจะช่วยในการ burn แคลอรี่ในขณะที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเป็น passive burn ไม่ต่างกับ passive income เลยนะครับ ที่หลาย ๆ คนอยากได้เนาะเพราะฉะนั้นออกกำลังกายดีที่สุดคือการ work out คือยกน้ำหนักนะครับ และจะดีกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุณยกน้ำหนักด้วย แล้วก็คุณ cardio ไปด้วยนะครับ ก็จะช่วยทั้งรักษามวลกล้ามเนื้อ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณ fat ที่มัน burn ได้ดี อย่า cardio เพียงอย่างเดียวถ้าเกิดจะลด fat นะครับ เพราะว่าทำแบบนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อคุณจะหาย แล้วก็ต่อให้คุณกินโปรตีนไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยนะครับ กล้ามเนื้อก็อาจจะยังหายอยู่ดี เพราะฉะนั้นกินโปรตีนเยอะแล้วก็ยังควรจะต้องออกกำลังกายแบบ strength training หรือว่าการยกน้ำหนักไปด้วยนะครับใดๆนะครับ ใครที่อยากลดน้ำหนักเนี่ยผมอยากให้คุณโฟกัสที่การลดปริมาณไขมันหรือว่า fat percentage ของร่างกายลงไปนะครับ อย่าไปสนใจตัวเลขที่ขึ้นอยู่บนสเกลนะครับ และสิ่งที่ควรทำคืออันดับหนึ่งคือการตัดแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ แล้วก็เลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณภาพ คาร์โบไฮเดรตยังจำเป็นนะครับทุกคนแต่ต้องกินตัวที่มันมีคุณภาพ step ที่2นะครับคือการออกกำลังกายครับออกกำลังกายอย่างน้อยนานกว่า 20 นาที เพื่อให้ร่างกายสามารถจะใช้ fat ได้และออกกำลังกายแบบเข้มข้นไปเลย ไม่ต้องกังวลมากว่าจะต้องเป็นโซน 2 หรือไม่โซน 2 และเหนือสิ่งอื่นใด แค่คุณไปออกกำลังกายอย่างน้อยมันก็ดีแล้วนะครับ ได้ทุกรูปแบบแหละเอาจริง ๆ อย่างที่ 3 นะครับ ควรจะกินโปรตีนเยอะๆ แล้วก็ weight training ไปด้วยนะครับ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันสูญหายไปแล้วก็น้ำสูญหายไปด้วยนะครับ เพราะเราอยากจะโฟกัสที่การลด fat ไม่ใช่การลดน้ำแล้วก็ลดกล้ามเนื้อนั่นเองครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.